นะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิว
นี่ไงดูไถเนี่ย
เออจะมารีวิวสไลม์สองอย่างนะเอามาดูอันแรกกันนะอันแรกเป็นอันนี้นะเนี่ยแบบเนี้ยที่เขาไปซื้อกันมานะ มาจิ้มกันก่อน เนื้อจิ้มฟินนะมันเป็นแบบใส แต่อันนี้เราเล่นจนมันขุ่นแล้ว นี่นะ
ตอนแรกไม่มีฟองอากาศแต่เล่นจนมีเนาะ
เล่นยิงปืนกันไหม
เราก็
เล่นกันไหม
แค่เก็บเลยดีกว่า เพราะว่ามันคือแบบ
เล่นยิงปืนกันไหม
ไม่อยากเล่นเยอะเพราะว่าเดี๋ยวมันแข็ง
เล่นยิงปืนกันไหม
ต่อไป
แต่อันนี้ไม่แข็งนะคะ
ต่อไปเป็นอันนี้ของพี่พิมพ์นะ เขาเขียนว่าล้างมือหลังเล่นทุกครั้ง
เอออันนี้เห็นชัด
ก็นี่นะ เป็นแบบสีชมพู
ให้ดูหน้าพี่พิมพ์นะ ชัดๆเลย
กระปุกใหญ่ๆ กระปุกใหญ่เท่ามือเราเลยอะดูดิ
เอาแต่เล่นไหมไม่เล่นกลับแล้วนะ เอาเล่นไปเอามาเร็วๆ เดี๋ยวชั่วโมงชั่วโมงเร็ว
นี่
สี่ทุ่มแล้วเนี่ย
ยืดมาก
นี่เราออกจากนู่นกี่ทุ่มสามทุ่มเหรอ
คือแบบยืดมากอะแล้วก็หอมมากดม ดม
โอ้ยนี่คนแม่น
จิ้มฟิน อันนี้เราซื้อมาเป็นสีชมพูนะ
สามทุ่มครึ่ง
เนื้อเขาแบบดีมากเลยนะ
เลยนี่มันยังไม่สี่ทุ่ม
ไม่น้ำยาล้างตา ไม่ก็น้ำยาล้างคอนแทคเลนส์แล้วก็บอแลก
ล้างตาบอแหละ
ไม่ก็บอแลก
เพราะว่าเวลาเล่นแล้วแบบ
อาทิตย์หน้าจะไป
เขาใหญ่
ใช่
ก็จิ้มฟินมาก บ๊ายบาย
ลองจิ้มหน่อย